ตกมาเป็นไข้แต่โดนใจต้องมิวกลัฟเท่านั้น
สุดยอดสุดยอด
นะฮะชอบวันพีซแล้วน้องกราฟนะครับ
ของผมจะเป็นตอนเด็กๆครับ เพราะว่าพอโตมาเราก็ไม่มีเวลาอ่านแล้ว
ฮะ
เราก็เลยจะอ่านตอนเด็กๆมาครับ เป็นเรื่องตอนนั้นมีรีบอร์นครับผม
อืม
ใช่ตอนนั้นจะติดรีบอร์นมาก
ครับผมอันนี้แบบออก action หน่อยๆนะ
อะไรนะครับ
ใช่ไหม action หน่อยๆใช่ไหม
ใช่
พี่แมว
หรือฉันทำอะไรผิดไป ฉันน่ารักหรือเปล่าเธอขัดใจหรือเปล่าเธอไม่ค่อยจะยิ้มไม่ค่อยสนเป็นเพราะฉันหรือเปล่าถ้าฉันมันเอาใจถ้าทำให้เธอน้อยใจถ้าอยากเธออภัยต้องทำยังไงบอกได้หรือเปล่า My all you my world I'm lost without you You the one and only who in my book ถ้าเธอยังรักยิ้มให้หน่อย I make it better for you ใครจับตัวแฟนผมไปเอาคืนมานะคืนมานะโอ้แฟนคนเดิมให้ตัวไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน อยากได้แฟนผมคืนมาดีกันนะดีกันนะจะได้ไหมคิดที่เธอคนเดิมจะตายอยู่แล้ว
อยากได้แฟนผมคืนมาดีกันนะดีกันนะจะได้ไหม คิดถึงเธอคนเดิมจะตายอยู่แล้ว Miss you my baby กลับมาสักคนดี Oh please forgive me จะทำตัวให้ดี
นานแค่ไหนก็ตามฉันจะพยายามทำให้เธอมาเป็นของฉัน ฉันไม่ยอมให้เธอเดินไปกับใครคนไหนฉันจะไม่ยอมปล่อยใครไม่ยืนข้างเธอ นานแค่ไหนก็ตามฉันจะพยายามทำให้เธอมาเป็นของฉันจะไม่ยอมให้ใครได้รักเธอเลย ขอบคุณครับผมขอบคุณมากเลย สุดยอดมากครับผม